สวัสดีครับ วันนี้กระผมขอนำเสนอ เครื่องรางวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมศักดิ์ แห่งวัดศรีอุปทุมพร หลวงพ่อสมศักดิ์นั้น ท่านมีความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหามาก ท่านนั้นได้สร้างพระเครื่อง และเครื่องรางไว้ หลากหลายชนิด แต่ที่โดดเด่น จะเป็นสิงห์งาแกะ ที่มีชื่อเสียง อีกหนึ่งรุ่นคือ รุ่นโชคไพศาล ที่มีความสวยงาม และเอกลักษณ์ชัดเจน ในวันนี้ ผมนำคชสิงห์ รุ่นโชคไพศาล มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันครับ เชิญชมได้เลยครับ
กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับในส่วนของ YouTube นะครับ ช่องทางการติดตามใน YouTube นะครับของ โฟกขวัญไทยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมได้นำ เป็นสิงห์นะครับที่ผมได้เก็บเอาไว้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเนี่ยได้รักมากเลยนะครับนะต้องใช้คำว่ารักและห่วงมากนะฮะต้องใช้คำว่ารักและห่วงมากเลยนะครับ ก็คือ สิงห์นะครับ รุ่นโชคไพศาลนะ นี่รุ่นโชคไพศาลนะครับ เมตตามหาอำนาจนะครับ หลวงพ่อสมศักดิ์นะครับนะฮะ ปัญญา ยา ทะโรนะฮะนะครับนะ ฮะนี่นะครับ วัดศรีอุทุมพรนะครับ นะผมอ่านชื่อหลวงพ่อผิดก็ขอทานอภัยด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดอ่านผิดพลาดไปนะฮะ <coughs> ก็ <coughs> หลวงพ่อสมศักดิ์เนี่ยนะครับ ท่านเป็นศิษย์นะครับของหลวงพ่อจ้อยนะครับ แห่งวัดศรีอุทุมพรนะครับ นี่ เป็นองค์นี้นะครับ นะฮะเป็นศิษย์นะครับของหลวงพ่อจ้อยนะครับ แห่งวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ หลวงพ่อจ้อยท่านก็ได้สร้างเสก สิงห์ งาแกะไว้ หลายรุ่นนะครับ ทุกวันนี้ก็มีราคาเล่นหากันที่ ถือว่า เป็นราคาที่สูงมากครับ นะเป็นราคาที่ สูงมากเลยนะครับ ในสำหรับตอนนี้นะฮะ ก็ แล้ว เป็นสิ่งที่สวยมากนะครับ นะฮะสิงห์วัดศรีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ สวยมากๆนะครับนะตั้งแต่ผม ได้เล่นในส่วนของเครื่องรางมาเนี่ยนะครับสิงห์วัดศรีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สวยมากนะครับ ก็ นี่เนี่ยผมจะให้พี่ๆชมกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นโคชสิงห์นะครับ ของหลวงพ่อจ้อยนะครับ นี่จะเป็นพวกนี้นะครับ เป็นโคชสิงห์ของหลวงพ่อจ้อยนะครับ แล้วก็จะเป็น มากมายหลายรุ่นนะครับ ก็จะมี ความแตกต่างนะครับ หลายๆพิมพ์ทรงจำแนกกันออกไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวันนี้ผมเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยก็จะเป็นสิงห์นะครับ รุ่นโชคไพศาลนะครับ จะเรียกสินนี้พิมพ์นี้ว่าเป็นคชสิงห์นะครับ คชสิงห์เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นช้างนะครับ ผสมกับสิงห์นะครับนะฮะ หัวเนี่ยจะเป็นช้างร่างกายเนี่ยจะเป็นสิงห์นะครับ คชสิงห์ก็เป็น โคชช้างก็แปลว่าช้างใช่ไหมครับ สิงห์ก็แปลว่าสิงห์นะครับ รวมกันก็เป็นคชสิงห์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงตัวเลยชื่อนะครับ เป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ครับ นะครับ ในตำนานกล่าวว่า มีกำลังเท่าช้างสารนะครับ ปราดเปรียวเหมือนสิงห์อะไรประมาณนี้นะครับ การแกะก็จะมีความสวยผิวไหวมากๆนะครับ พี่ๆลองสังเกตดูนะครับ การแกะนี่จะ มีความเป็นเอกลักษณ์และสวยงามมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลอง เปิดไว้ดีกว่า นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็น หัวเนี่ยจะเป็น ช้างนะครับ ก็จะมีงวงนะครับ มีงา นะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะดุดันประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมียกขานะครับ ลักษณะนะครับ ก็จะมียกขาตะปบเหยื่อนะครับ ตะปบซับอะไรประมาณนี้ หางสอนก็ แทง สิ่งไม่ดีนะครับ ที่จะเข้ามาหาเราอะไรประมาณนี้นะครับ ตามความเชื่อที่แกะนะครับ แล้วก็จะมีทรงเครื่องนะครับ ทรงเครื่องนี่ครับ แบบนี้นะครับ ก็เรียก ได้ว่าเป็นการแกะแบบทรงเครื่องนะครับนี่ ครับ ก็จะมีบัวตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นการแกะแบบทรงเครื่องนะครับ มีสังวาลล้อมคอนะครับ นี่ทรงเครื่องนะครับ มีบัวตรงนี้นะครับ การแกะนี่จะ สุดยอดมากๆนะครับ รายละเอียดนะครับ ลองดูนะ นี่ครับเห็นไหม ในปากในอะไรนี่ก็จะแบบ รายละเอียดสุดๆนะครับนะ ผมบอกเลยนะ ครับ แล้วชิ้นนี้นะครับก็จะมีตะกรุดทองคำนะครับ นี่นะครับ ก็ในส่วนของรุ่นโชคไพศาลเนี่ยนะครับ ก็จะมีตะกรุดทองคำอยู่ด้วยนะครับ ในทุกๆตัวนะ ครับ ในส่วนของโชคไพศาลนะครับ สังเกตนะครับว่าตัวนี้จะมีจานด้วยนะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมได้เอ่ยมาข้างต้นครับว่า หลวงพ่อสมศักดิ์เนี่ยท่านเมตตานะครับ ลูกศิษย์ไปหาเนี่ยท่านก็จะจานจะเสกให้นะครับ การแกะก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามครับ เป็นสิ่งของที่เลอค่ามากๆนะครับ นี่ครับ เชิงช่างก็เป็นตัวนี้เนี่ยที่ผมได้ความรู้มาก็คือลุงสมควรนะครับ ลุงสมควรยังตาลนะครับนะ ฮะลุงสมควรเป็นคนแกะนะครับ นี่ครับงานก็จะสวยงามมากนะครับสวยงามมีเสน่ห์มาก แล้วก็ผมจะบอกให้เลยนะครับว่า รุ่นโชคไพศาลเนี่ยนะครับการจัดสร้างดีมากนะครับนะก็สร้างออกมาเนี่ยก็จะทำเป็นบัตรแบบนี้เลยนะครับให้กับผู้จองเนี่ย1ชิ้นนะครับแล้วก็จะ ให้ที่วัดเนี่ยเก็บไว้นะครับ1ชิ้นก็ แบบนี้ผมว่าดีนะครับ มันจะไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับในการเก็บหรือการเล่นหาเช่าหานะครับ เช่าใครเล่นหากับใครก็แนะนำนะครับให้มีบัตรด้วยก็ดีนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมี number บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับสร้างทั้งหมด8ตัว ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีกล่องไม้แบบนี้มาให้ นะครับสวยงามและทนทานมากๆนะครับ นี่ นะครับ สวยมากๆนะครับคชสิงห์หลวงพ่อสมศักดิ์ โอ้โหนะครับ ใครมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ยินดีรับเช่านะครับนะก็ราคาก็พูดคุยกันนะครับ ราคาก็พูดคุยกันนะครับถ้าถูกใจ ผมดูแล้วผมชอบผมเช่านะครับนะฮะผมยินดีรับเช่านะครับ เครื่องรางสายวัดศรีอุทุมพรนะครับใครมีก็ นะครับส่งมาที่ LINE แอด FOLK นะครับ123นะครับนี่ หรือติดต่อผมมาที่เบอร์ 0616297871 นะครับ แบบนี้ก็สร้างแค่8ตัวนะครับหมุนเวียนในวงการก็ที่ผมเห็นนะ ก็ประมาณ4ตนนะครับ4ตนนะครับ นะฮะ4ตนนะครับอยู่ที่ผม2นะแล้วก็อยู่ที่พี่ชายที่เห็นก็มีอีก2ตนนะครับ อีก4ตนก็ไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> ไม่เคยได้พบเห็นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะให้รับชมไป คร่าวๆแล้วกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าสวยมากนะครับ สวยงามจริงๆครับวิจิตรตระการตาจริงๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับ ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับนะครับก็ลองส่งมานะครับ หรือใครสนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับ นะฮะวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
รับเช่าพระเครื่องโดยโฟล์ค ขวัญไทย และขอขอบคุณ ภาพประกอบจากคุณต้อมเนินเวียง และคุณตือโป๊ยก่าย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ